สวัสดีครับเพื่อนๆชาว TRAFFC SHARING นะครับวันนี้ก็ จะมาเสนอทริคสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการแชร์ข่าวแล้วก็ เซฟกลุ่มที่กลุ่มเป้าหมายของเราไว้นะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับเราจะได้ไม่ต้องจดจำกลุ่มเป้าหมายเรามากนะครับ จริงๆก็เป็นทางลัดนะครับเพื่อนๆสร้างทางลัด เขาเรียกว่าอะไรสร้างทางลัดเพื่อจะให้เราได้โพสต์ได้เร็วขึ้นนะครับสำหรับ ทริคนี้ก็แนะนำสำหรับคอมพิวเตอร์นะครับ เรามาลองเริ่มกันก่อนนะครับวันนี้ก็ให้เปิดเพื่อนๆเปิดหน้า Facebook ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆไปที่หน้า Google แล้วเปิดแท็บใหม่นะครับ เมื่อเปิดแท็บใหม่แล้วนะครับให้เพื่อนๆคลิกตรงรูปไข่ปลาด้านสามเหลี่ยมนี่นะครับ แล้วก็ให้คลิกไปตรง หน้าต่างไม่ระบุตัวตนนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับเข้าสู่โหมดไม่ระบุตัวตนนะครับก็คือตรงเนี้ย มันจะไม่ได้จดจำ ID เรา ID อะไรเราทั้งสิ้นนะครับมันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยให้ Facebook ไม่ได้จับ สัญญาณเรานะครับแต่เราสามารถใช้ระบบได้นะครับพอมันเปิดมาเป็นอย่างนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Facebook นะครับ พอเพื่อนๆเข้ามาที่ Facebook แล้วเนี่ย ก็เข้าระบบปกตินะครับมันจะมีรูปตรงนี้นะฮะเป็นรูป ใส่หมวกใส่แว่นนะฮะไม่ระบุตัวตนว่าเป็นใครนะครับทีนี้เพื่อนๆก็ไปดูคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ข่าวนะครับที่นะครับ เขาคอมเมนต์ ข่าวเรามาเมื่อเรา คลิกแชร์ไปนะครับก็ให้เข้าไปดูนะครับ สมมุตินะครับว่า อันนี้มีการถูกใจข่าวเราแสดงว่ามีพื้นที่คนชอบคนเริ่มกดไลค์กดแชร์กดดูนะครับมันก็จะมี ยอดกลับมานะครับอันนี้ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับแต่เรากำลังจะสร้างทางลัดให้ขยับ ย่นระยะเวลาแต่เราต้องเป็นคนที่จดจำพอสมควรนะครับเช่นนะครับวันนี้ก็ตรงนี้เขามีถูกใจเรานะครับเราก็คลิกเข้าไปครับ เห็นไหมฮะโพสต์ตัวนี้ไป2ชั่วโมงนะฮะมีคนถูกใจเรานะครับเราจะดูได้ยังไงครับมีคนถูกใจก็เนี่ยเรากดถูกใจหน่อย นะครับเสร็จปุ๊บให้เราเลื่อนขึ้นมาด้านบนครับ นะครับ ตรงเมนูด้านบนเนี่ยมันจะมีปุ่มให้เราคลิกนะครับคลิกตรงรูปไข่ปลานะครับคลิกเลยนะครับ แล้วก็ปักหมุดทางลัดนะครับ กดเลยครับ ปึ๊บ นะครับ ปักหมุดทางลัดนะครับทีนี้มันจะมาอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เห็นไหมครับ มันจะหมุนอยู่ด้านซ้ายมือเวลาที่เพื่อนๆเข้าไปแชร์ข่าว เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปแชร์ได้เลย นะครับ เช่น คลิกไปตรงนี้ครับ ปึ๊บมันก็จะเข้าหน้านี้เลยนะครับ แบบนี้เสร็จ เราก็เอาข่าวที่เราอยากแชร์นะครับ เข้ามานะครับ สร้างโน้ตขึ้นมาครับ โน้ตตัวนี้ก็สร้างง่ายๆครับ เป็นกระดาษโน้ตนะครับ แล้วก็ เก็บลิงก์ข่าวของเรามานะครับ เสร็จปุ๊บเราก็คัดลอกนะครับ เมื่อเราได้ลิงก์ข่าวเราก็มาวางนะครับ พอวางเสร็จแบบนี้นะครับ เรากดแชร์นะครับ กลุ่มนี้ก็จะไป ส่งคำสั่งไปที่ผู้ดูแลนะครับ ว่าเขาจะอนุมัติโพสต์ให้เราหรือเปล่า แสดงว่าถ้าเราโพสต์ไปเนี่ยเขาไม่อนุมัติโพสต์ของเราก็จะไม่มีใครเห็นนะครับ พอไม่มีใครเห็นมันก็ไม่มียอดปกติครับ แต่ว่าถ้าวันนี้เราโพสต์แบบ กระหน่ำ summer sale โพสต์เอาโพสต์เอาโพสต์เอาเราก็อาจจะโดน ทาง Facebook บล็อกได้ก่อนที่หัวหน้ากลุ่มจะดูแลจะบล็อกนะครับ วันนี้ก็มาสอนทางลัด ให้เพื่อนๆจดจำกลุ่มง่ายๆนะครับ เช่นสมมุตินะครับ เมื่อกี้เราโพสต์กลุ่มนี้ไปแล้ว มันก็จะมีกลุ่มที่เราบันทึกไว้ในหลายๆกลุ่มนะครับ เราก็ดูเพิ่มได้จากตรงนี้ นะครับ อย่างเงี้ยครับ ปึ๊บ นะครับ เรากดไปนะครับ มันก็จะขึ้นกลุ่มมาเลยนะครับ เราไม่ต้องไปค้นหาครับ นะครับ นี่ก็รอเหมือนกัน หมายความว่า สิทธิ์ขาดทั้งหมดอยู่ที่แอดมินกลุ่มว่าจะปล่อยโพสต์เราให้โพสต์หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องดูกลุ่มด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าหลับหูหลับตาโพสต์สุ่ม4สุ่ม5โพสต์ปกติไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าโพสต์เราไม่มีคนเห็นการที่เขาจะกดไลค์กดแชร์มันก็น้อยใช่ไหมครับ เราจะสังเกตยังไงครับว่าไอ้กดไลค์กดแชร์มันจะอนุมัติไม่อนุมัติ มันก็จะมาดูที่ตรงนี้ครับ รูปโลกนะครับ พอดูที่รูปโลกเราก็จะมาดูที่อะไรครับ คอมเมนต์ต่างๆ ถ้าคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นก็แสดงว่ามีคนกดไลค์กดแชร์ของเราเนี่ยฮะ อย่างเงี้ยเราได้อนุมัติเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยเราให้ดูมาเราก็แค่เข้าไปในกลุ่มนั้นนะครับ เข้าไปในกลุ่มนั้นนะครับ เนี่ยครับ เข้าไปในกลุ่มนั้นแล้วก็ทำการ นะครับ อย่างเงี้ยครับ อนุมัติปุ๊บ แล้วก็ทำการอะไรครับ ทำการ บันทึก ทางลัดนะครับ ให้มันมาอยู่หน้าด้านซ้ายมือเพื่อเราจะได้ทราบพื้นที่ข่าวว่าเราสามารถเอาข่าวของเราไปแชร์ที่ไหนได้ ก็ ปักหมุดทางลัดนะครับ เท่านี้เองครับ เวลาเราเข้าเมนูมานะครับ เวลาเราเข้าเมนูมาเราก็จะเห็นเลยนะครับ เราก็สามารถไปที่กลุ่มได้เลยนะครับ ว่าเราจะแชร์ข่าวอะไร นะครับ ไปที่กลุ่มได้เลยว่าเราจะแชร์ข่าวอะไรนะครับ นี่นะครับ ปึ๊บ ถ้าเป็นกลุ่มสาธารณะบางกลุ่มเนี่ยเขาก็จะให้เราสามารถแชร์ข่าวได้เลยนะครับ เมื่อแชร์ข่าวได้เราก็กดถูกใจหน่อยนะครับเดี๋ยวก็จะมีคนมากดถูกใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดดู นะครับ ง่ายๆครับนี่ก็มาสอนทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับวันนี้สร้างเมนูลัดสำหรับกลุ่มข่าวต่างๆให้อยู่ด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็ลองไปทำดูครับติดข้องตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับวันนี้ก็ขอบคุณครับเพื่อนๆ